สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะพามาดูอีกอาชีพหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ นั่นก็คือการเลี้ยงผึ้งเพื่อกินเกสรดอกบัวจ้า วันนี้ก็จะเป็นการเช็คภายในรังนะจ้าว่ามีแหล่งอาหาร น้ำหวาน ตัวหนอน สมบูรณ์ดีหรือเปล่า ที่สำคัญเลยมีนางพญาเราอยู่ในกล่องหรือเปล่าจ้า ก็ทำการรมควันด้วย เพื่อจะให้ผึ้งเราสงบไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าไม่เป็นอันตรายกับผึ้งด้วยจ้า ไปเราก็จะใช้เหล็กงัดรังแกะออก เพราะว่าเขาจะสร้างรังขึ้นมา มันจะทำให้ระหว่างคอนน่ะเหนียว ไปเช็คภายในรังกันเลยจ้า วันนี้ก็จะขอดูใกล้หน่อยด้วยจ้า เพราะว่าลืมใส่คอนแทค ลืมบอกไปว่าผึ้งของเราก็จะมีสามวรรณะด้วยจ้า ก็จะมีนางพญา ผึ้งตัวผู้ แล้วก็ผึ้งงานที่คอยออกหาอาหารแล้วก็เลี้ยงผึ้งทุกชนิดภายในรังจ้ะ จากการตรวจเช็คก็พบว่าผึ้งของเราแหล่งอาหารสมบูรณ์ น้ำหวานสมบูรณ์ แล้วก็ตัวหนอนสมบูรณ์ดีจ้าวันนี้ อู้ ประชากรหนาแน่นมาก ยายคนที่ใส่แว่นไม่ใส่หมวกนั้นแม่ฉันเด้อจ้า ดูเก่งๆกว่าหมู่ มาดูนางพญาจักหน่อย เดี๋ยวจะว่านั่งดูตั้งนานไม่เห็นอะไรเลย นางพญาก็จะตูดยาว ความยาวจะยาวกว่าผึ้งงานแล้วก็ตัวผู้จ้ะ ต่อไปก็จะพาไปดูตัวผู้ ตัวผู้ก็ตูดก็จะเป็นสีดำ แล้วก็ตูดก็จะเป็นกลมๆมนๆจ้ะ จะตัวใหญ่กว่าผึ้งงานจ้ะ เราจะสามารถแยกออกด้วยตาเปล่าเราเลย ต่อไปก็ไปดูผึ้งงานกันจ้ะ ผึ้งงานจะตัวเล็ก แต่ว่าทำทุกหน้าที่เลย ออกหาอาหาร ป้อนอาหารเพื่อนในรัง ลืมบอกไปนางพญาหนึ่งรังจะต้องมีหนึ่งตัวเท่านั้นจ้ะ หลังจากเช็คความสมบูรณ์ภายในรังแล้วก็ดูนางพญาแล้วก็จะต้องทำความสะอาดรังให้เขาด้วย เผื่อเขาสร้างรังเกินขึ้นมา แล้วก็จัดคอนให้เป็นระเบียบตามเดิมจ้ะ พอเสร็จกิจกรรมของเราแล้วเราก็จะปิดฝารังเป็นการเสร็จเรียบร้อยจ้า